พี่เอก
ไงอะ
พี่ฝนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ
เสียงอะไรอะ อ๋อ <laughs> กับดักซอมบี้พี่เอกไง
เสียงแบบเนี้ย
นั่นไงอยู่ตรงนั้นน่ะพี่เอกเอาโบ้เฝ้าไว้เห็นเปล่า
เสียงซอมบี้เหรอ
ใช่แต่ว่าตอนนี้มันมี creeper อยู่ด้วยถ้าเราไปเนี่ยเราจะอันตรายนะ
ตรงไหนอะตรงกับดักอะเหรอ
ใช่พี่เอกปรับใหม่นิดนึงเพราะว่ามันเดินลงไปในช่องนี้ด้วยพี่เอกก็เลยเอาตรงนี้มาแทนเป็น trapdoor เดี๋ยว
ไหนอะ
ก่อนอื่นอ่ะพี่เอกต้องจัดการ creeper ตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะลงมาแล้วมันจะตูมตาม
ตัวไหนตัวหน้าเหรอโอ้โอ้
นี่
โอ้โอ้
อย่าเข้าไปใกล้อ่ะ
โอ้เดี๋ยวตูมเดี๋ยวมันตูมเดี๋ยวมันตูม
อย่าเข้าไปใกล้มันอย่าเข้าไปใกล้มัน
เดี๋ยวมันตูมเดี๋ยวมันตูม
อย่าเข้าไปใกล้มันอย่าเข้าไปใกล้มัน นี่ได้แล้วได้แล้วอ่ะ คราวนี้ก็ลงกันดีกว่าเนี่ย มันระเบิดไปทีนึงอ่ะเฮ้ยได้ซอมบี้มาตัวพี่ฝน
ไหน
ลงมาดูกันดีกว่า
ไม่ได้มาตัวหนึ่งเหรอ
ใช่ได้มาตัวหนึ่งนี่เดินลงมาเดินลงมา
เดินลงไง
เนี่ยลงตรงบันไดเนี่ยลงตรงบันไดเนี่ย โดดลงมาเลย
ล
<laughs> ไม่ลงรูมาแล้ว
งรูยังไงอะ
เนี่ยก็ลงมาตรงบันไดเนี่ยลงมาดิเดินลงมาอีกหน่อยนึงอีกเอาเลยแล้วโอ้โหเดินเร็วแท้
กดยังไงอะ
กดเดินธรรมดามันก็ลงมาแล้วอ่ะ พี่ฝนเดินเลยอ่ะ งั้นพี่ฝนไปแหงนดูข้างบนก็ได้เนี่ย เนี่ยมาดูตรงทางนี่เอ้าลงไปทำอะไร <laughs> ลงไปทำไม
อ้าว
โธ่
อะไรเนี่ย
เอาได้อะไรมาด้วยเนี่ยได้ของมาด้วยพี่ฝนออกมาเร็วออกมาเร็ว นี่พี่เอกปรับตรงนี้ใหม่นิดนึงเป็นแบบเป็น trapdoor ไงเปิดปิดเนี่ย
อ๋อมันเปิดปิดได้เหรอ
ใช่เดี๋ยวเราขึ้นกันดีกว่านี่เราขึ้นมาเนี่ยแล้วเราก็กระโดดฟึบออกมา น่า
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
คือ creeper มันลงไปรูนี้ไงแล้วมันก็ระเบิดตู้มข้างในเนี่ยดีนะไข่เต่าไม่แตกพี่เอกก็เลยขุดทำใหม่หมดเลย เดี๋ยวเราไปแอบตรงนู้นก่อนดีกว่า เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
กิน
เอาอะไรมากินอ่ะ
ขนมปัง เมื่อกี้จะตุยไงก็เลยต้องกินหน่อย
แต่เช้าแล้วพี่ฝนตรงนั้นก็มีอีกตัวพี่เอกไปจัดการก่อนดีกว่ามันไส้ เฮ้ย นั่นมันตัวเล็กหรือตัวใหญ่อ่ะตัวเล็กเนาะ
นี่อ่ะ
ใช่ตัวเล็ก
ต้องรีบจัดการก่อนเร็ว
นี่มาแล้วพี่ฝนระวังระวังระวังแมงมุมระวังแมงมุม
เรียบร้อย
เรียบร้อยอ้าวเช้าแล้ว เช้าแล้วว่า
เช้าพอดี
เอาเงี้ยเดี๋ยวพี่เอกจะทำบ้านให้ NPC มีน้องๆหลายคนบอกว่าให้ทำบ้านให้ชาวบ้านอยู่ก่อนไม่งั้นชาวบ้านแบบจะอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะตากแดดเดี๋ยวไม่สบาย ตากแดดตากลมไม่สบายไปไหนแล้วอ่ะ
หายไปไหนหมดแล้วอะซอมบี้อะ
ตายแล้วมั้ง
อ๋อ creeper เต็มเลยอะฝั่งนี้อะ
<laughs> พอเราหายไปจากตรงนั้นนะเขาก็จะวาร์ปไปตรงนู้นนะไปอยู่ตรงนู้นหมดเลย เดี๋ยวพี่เอกจะทำบ้านให้ NPC ก่อนนะให้ชาวบ้านก่อนเอาโบ้มาด้วยดีกว่า โบ้ตามมา โบ้ชอบวิ่งตกลงมาด้วยพี่เอกต้องไปจัดการโบ้อยู่บ่อยๆอ่ะ อ้าวโบ้ไปไหนแล้วอ่ะ
อ้าวเขาตื่นแล้วเนี่ยตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเขาก็ทำงานไง เอางี้เดี๋ยวพี่เอกจะทำบ้านตรงนี้ให้เนาะทำไม่ใหญ่แล้วกันนะพี่ฝนนะ เอาไงเดีย
แครอทเพียบเลย
งั้นเดี๋ยวพี่เอกทำตรงนี้แล้วกันเนี่ยตรงเนี้ยบ้านเนี่ย ทำเสาก่อนนี่เอาแค่นี้พอ ทำเสาแค่นี้ก็พอเนาะ
เขาเก็บผลผลิตให้เราเหรอหรือไงเนี่ย
เขาเก็บไปใส่ตัวเองอ่ะเรายังไม่ได้ทำที่เก็บให้เขามาเก็บให้เราอะนะ เอาตรงนี้ก็พอนะตรงนี้ตรงนี้1 2 3พี่เอกเอาชิดนี่เลยนะเดี๋ยวค่อยทะลุรูให้เขา หรือไงอะ
ได้นั้นเนี่ย
แล้วก็อุ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอกมีไม่พอเนาะ เอาไม้ลงมาแทนแล้วกัน ทำไปธรรมดาก่อนแล้วกันนะตรงเนี้ย เราจะไม่ให้เขาออกอะเนาะ
โอ้ทำเป็นบ้านต่อไหมเขาใช่เปล่า
ใช่เอาแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวสวยงามเดี๋ยวค่อยทีหลังแน่ แล้วก็ข้างล่างนี่กันออกนี่ปึ๊บ นี่เรากันออกทางนี้ไม่ต้องให้มองเห็นอะไรให้มันมืดๆไปนะ
อ้าวแล้วตัวอะไรไม่มาลงเหรอ
แล้วก็ ฮะ
ตัวอะไรไม่มาลงเหรอ
ตัวอะไร ไม่มีตัวอะไรมาลงหรอกเดี๋ยวเราจะเอากระจกกั้นให้เขาไง
โอ
เดี๋ยวให้เข้าทางนี้ทางเดียวเนาะ
้
แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวพี่เอกก็จะไอ้นี่ให้ เดี๋ยวเอาไอ้นี่มาขุดก่อนแล้วกัน เอาละนะให้อยู่บนพื้น ดินหรือว่าพื้นไม้เนี่ยพื้นไม้ดีกว่า
มาแล้วมาแล้ว
เห็นว่าพื้นไม้มันเท่กว่า พี่ฝนมีกระจกไหมอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ไม่มีอ่ะอยู่ข้างบนเนี่ย
ทำอะไรข้างบน คือไปทำอะไร
ขึ้นมาแอบดูข้างบน
แอบดูอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่เอกอยากได้กระจกอ่ะพี่เอกมีแค่14อันพอแบบไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะ เอาพื้นไม้ธรรมดาแล้วกันเนาะนี่โป๊ะโป๊ะ น่าจะพอแล้วแหละตรงเนี้ย แล้วก็
ต้องทำประตูป่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวพี่เอกจะทำเป็นหน้าต่างใสจะได้มองเห็นเขาเนาะ
อันนี้ทุบนะ
อันไหนทุบอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวเราออกไม่ได้เราจะทุบเป็นอันสุดท้าย นี่เราจะได้ นี่เดี๋ยวพี่เอกจะใส่ไว้อย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ข้างบนก็ใส่อย่างนี้ไง
โอ้โหสวยงาม
เสร็จแล้วเดี๋ยว อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่เอกก็จะทำด้านบนอีกทีนึง
ด้านบนใช้อะไรทำอ่ะ
นั่นน่ะดีเอาอะไรดีอะ
เอาไม้ไง
เอาไม้เหรอทำหลังคาธรรมดาได้ไหมอะ
ก็น่าจะได้นะ
นี่ปุ๊บนี่แล้วก็พี่เอกก็จะ
เอาเตียงนอน
เอา เตียงนอนของเขาไปใส่ไว้ข้างในให้เขาไปนอนข้างในไงนี่ แบบนี้นะทุกคน แค่นี้เขาก็จะมีเตียงนอนอยู่ตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวพี่เอกก็จะล็อกไว้ก่อนกันเขาออก
นอนสบายเลยอย่างนี้
เอาเตียงนอนมาลง เอาเตียงนอนมาลงนี่เตียงนอนเอาตรงไหนดีอะเราหันหัวเขาไปทางนี้แล้วกันนะพี่ฝนหลบหน่อยดิ วางตรงนี้แล้วกันปึ๊บ1อัน แล้วก็วางตรงนี้อีก1อันนะ2อันละแล้วก็เตียงนอนลูกเขาอีก1อันที่เกิดมาใหม่เป็น3อัน นี
โอ้โหนอนสบาย
่ ใช่ไหมพอเดินเข้ามาปุ๊บก็นอนได้ทันทีเลยนอนได้ปั๊บเลย
โอ้สบายสบาย
นี่สบายๆเลยตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวข้างบนนี่เดี๋ยวพี่เอกก็ต่อบล็อกไว้ก่อน
อย่างนี้สบายเลย
ต่อบล็อกข้างบนอย่างนี้เลยปึ๊บ
อยู่สบายหาเตียงไม่เจอ
ปึ๊บ ปึ๊บนี่ต่อไว้ก่อนนะเดี๋ยวตัวอะไรมาลงอันตราย
เดี๋ยวปักเทียนให้นี่ นี่ปักเทียนให้แล้ว อยู่สบายแน่
พี่ฝนเอาเทียนมาเหรอ
ปักเทียนให้เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องเอาเทียนนี่เดี๋ยวพี่เอกเอาอย่างอื่นให้เขา
เอาอะไรอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอต่อหลังคาให้เสร็จก่อน ต่อไปงี้ปั๊บปั๊บเสร็จแล้วพี่ฝนเอาเทียนออกไปยัง
เอามาแล้ว
อ้าวเทียนออกไปแล้วใช่ป่ะพี่เอกเหลือตะเกียงหนึ่งอันไง
โอ้โห แหมบ้านหรูหรา
เดินเข้ามาปุ๊บนี่เอาตะเกียง
หรูหรา
วางนี่โป๊ะเขาให้โอ้โหเดินเข้ามา
โอ้ยหรูหรา
มีตะเกียงหรูหราเลยเห็นป่ะ
โอ้หรูหราเอาความจริงทำได้อย่างนี้ได้มั่งเปล่าอ่ะ
ความ <laughs> จริงน่าจะไม่ได้
ความจริงอ่ะ
ความจริงที่บ้านน่ะเหรอ
เอามา ความจริงมาป๊อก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 แล้วเรียบร้อยอย่างนี้เลยได้ไหม
อยากจะได้เหมือนกันนะเอาออกมาเร็วเดี๋ยวพี่เอกปิดเอาไว้ก่อนประตูไหมประตูไหม
เออ ประตูเหรอ
ไม่ต้องก็ได้มั้ง เสียเวลาเปิดนะ
ไม่ต้องหรอกนี่มันอยู่ข้างในสวนอยู่แล้วนี่
นี่เดี๋ยวพี่เอกขุดตรงนี้ออกให้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ พอเดินออกไปก็ตรงนี้ก็สว่าง
อ๋อดูดีดูดีดูดี
เดี๋ยวหลบหน่อยหลบหน่อย ได้อีกอันหนึ่งละตรงนี้เราจะไม่ทำเป็นช่องนะ ทำให้แค่เขาเข้าไปนอนได้นะพี่ฝนนะ
อ๋อดูดีดูดีดูดี
ปิดนะเขาก็จะเข้ามานอนแล้วก็จะมองเห็นจากข้างนอกด้วยนะ
อ๋อดูดีดูดีเยี่ยมเลย
เดี๋ยว ก่อนอื่นเนี่ยพี่เอกก็ต้องต่อตรงนี้เพิ่มอีกนิดหน่อยเพราะว่ามันดูแบบเป็นแท่งเกินไปนะ ไหนๆจะทำบ้านให้พวกเขาแล้วใช่ไหม
เอาความจริงอย่างนี้มั่งได้ไหมเอาอยากได้โอ้ย
ทำอย่างนี้เลยเหรอ
เอาอย่างนี้เลย
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
เอออย่างนี้เลยโอ้เยี่ยมเลยเนี่ยได้อย่างนี้นะอยู่สบายนะธรรมชาติเอากว้างๆอย่างนี้นะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเดี๋ยวพี่เอกไปทำไอ้นี่ให้ ทำจั่วบ้านหน่อยเดี๋ยวมันไม่มีจั่วบ้านมันไม่เท่นะ เอาไงเดี๋ยวจั่วบ้านแบบนี้แล้วกันนะ เอาเงี้ย ฟาบเขาให้เรามี38 อัน
เดี๋ยวก่อนนะนี่เอาไฟนี่มาวางตั้งแต่เมื่อไหร่
ไปไหนอะ
<laughs> ไฟ LED เนี่ย
อ๋อ มันเหลือไงพี่เอกไม่รู้จะทำอะไรก็เลยใส่ไปตอนกลางคืนน่ะ
โอ้เอาวางตั้งแต่เมื่อไหร่
ตอนนี้พี่ฝนไปเก็บของให้พี่เอกพี่เอกก็จัดการใส่เลย
เหลือเลย โอ้ไฟ LED ทั้งบ้านเลย
คราวนี้เลยสว่างทั้งบ้านเลยดีใช่ไหมล่ะ นี่เดี๋ยวเอ้ยโหพี่เอกใส่ผิดอัน ลืมไป เราจะต่อบล็อกด้วยนี่ ต่อด้วยอันเล็กแบบนี้เราไม่เอาอันใหญ่ละอันใหญ่มันดูเกะกะนะนี่แบบนี้แบบนี้พี่ฝน เราต้องปิดอย่างนี้นะกันเขาออกมาไงไม่งั้นเขาจะไม่ไปทำผลผลิตให้เราไง นี่เราก็ทำอย่างนี้ให้เขาเป็นไงสวยไหม
โอ้ดูบ้านมันต่อกันมาแล้วสวยเลยนะ
เราก็จะมีบ้านแบบบ้านเล็กๆขึ้นมาอีกหลังให้เขาไง้
โอ เยี่ยมเลย
นะดูดีไหมตรงนี้เราไม่ต้องมีทางออกไงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไอ้นี่
ดูดีดูดี
มันจะได้ดูแบบไม่น่าเกลียดไงแต่ว่าเราทำกระจกนี้เพราะเราต้องการให้เขาเห็นข้างหน้านี่ไง นี่แล้วก็เดี๋ยวพี่เอกทำไอ้นี่ไว้ นี่ทำอย่างนี้ไว้ วางไว้วาง
เอาดอกไม้วางดอกไม้วาง
แล้วก็ดอกไม้พี่เอกเก็บมาเพียบเลยนี่
ดอกไม้ปักเลย
พี่ เอกได้ดอกไม้นี่มาด้วยดอกไม้สีขาวนี่สีขาว
ปักเลยนี่โอ้ยงดงาม
สวยใช่ไหมล่ะนี่นี่นี่
พี่ฝนไปเอาดอกไม้ตรงอื่นมาปักมั่ง เห็นเพื่อนปักแล้วอยากปัก
นี่เดี๋ยว ทำนอกชานอย่างนี้เฮ้ยพี่ฝนไอ้นี่อยู่ไหนอะ
อะไร
ไอ้กระถางดอกไม้พี่เอกอะ
ไม่รู้ไม่เคยเห็น
เอาไงดีอะพี่เอกว่าจะย้ายผึ้งมาแถวนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวปักมั่งปักมั่ง
ดีไหมย้ายผึ้งมาแถวนี้ก็น่าจะดีนะ
ดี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 นี่ย้ายได้เหรอ
ได้เดี๋ยวไปเอารังผึ้งมาแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะปลูกอันนี้ไว้ให้กุหลาบพี่เอกกระโดดไปฝั่งนู้นมา
ไปมาตอนไหนไม่บอก
ไปมาเมื่อคืนนี่ไง วิ่งหนีสเกลตันด้วยนี่จะทำโซนกุหลาบไว้ตรงนี้ นี่ปลูกสวนกุหลาบมา
โอ้ยตรงนี้มีดอกไม้สีแดงเดี๋ยวโอ้ยนี่สีชมพู
กุหลาบสวย ไหนอะ
เดี๋ยวไปเด็ดมาให้นะ
นี่โซนกุหลาบของพี่เอกเป็นไง
อุ้ยสีชมพู
ดงกุหลาบ
สวยจุง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่ ดงกุหลาบดงกุหลาบนะแล้วก็มีไอ้นี่อยู่แถวนี้ด้วยนี่ ตรงนี้จะมืดหน่อยเดี๋ยวต้องเอาไฟมาปักเยอะๆนิดนึง
เดี๋ยวไปเอาดอกไม้สีชมพู
นี่เดี๋ยวเราก็ย้ายผึ้งเรามาแถวนี้นะโอ้โหผึ้งเราก็ทำงานสบายเลย นะทำงานเสร็จ นะมีกุหลาบเป็นแถวๆแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ฝนขอไปสำรวจแถวนี้หน่อยตรงนี้มันมีเหมือนอะไรอ่ะเหมือนถ้ำเหรอ
มีเหมือนถ้ำด้วยเหรอ พี่เอกว่าพี่เอกไปปลูกต้นไม้ไว้ตรงนู้นดีกว่าเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเราไม่ปลูกต้นไม้ไว้ให้เขาอ่ะซอมบี้เหมือนไม่ค่อยจะยอมเกิดอ่ะ พี่เอกจะปลูกใกล้ๆอ่ะนะ ใกล้ๆจุดที่แบบไอเนี้ยจุดที่เรา วางไข่เต่าไว้อ่ะเพื่อเป็นการดึงดูดซอมบี้ให้มาแถวนี้นะ
โอ้ตรงนี้มันมีเหมือนถ้ำอ่ะ
มีเหมือนถ้ำด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวคราวหน้าก็ไปสำรวจแล้วกันตอนนี้พี่เอกว่าเราต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตบ้างละอย่างลูกหมูก็เกิดมาเต็มเลย เต็มเกินไปพี่ฝนเยอะมากเลยตอนนี้ทำไงดี
เดี๋ยวกลับไปนะ
เฮ้ยโบนมิวของพี่เอกอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวกลับไปกำลังกลับไป
นี่เดี๋ยวพี่เอกจะปลูกต้นไม้ขึ้นมาให้มันใหญ่ๆตรงนี้หน่อยนึงนะ อาจจะทำให้เป็นการทำให้ซอมบี้เกิดขึ้นตรงนี้ได้ง่ายขึ้นไง หนึ่งต้นแล้วก็ตรงนั้นอีกต้นหนึ่งตรงนี้น่าจะงอกช้าเพราะมีน้อย
เอาฟักทองไหมฟักทองตรงนี้มี2ต้น
ฟักทองเรามีแล้วตรงนู้นไงตอนนี้เรายังไม่มีอย่างอื่น
เอาฟักทองไปปลูกตรงนู้นน่ะ
เนี่ยเดี๋ยวโซนดอกไม้ก็จะเป็นโซนนู้นใช่ไหมคราวนี้พอเราเป็นโซนอย่างนี้ปุ๊บอ่ะพี่เอกก็จะเอาแค่ผึ้งมาเฉยๆเลยนะพี่ฝนแล้วก็ให้ผึ้งอ่ะเข้ามาแบบ ตอมแถวๆเนี้ย เฮ้ยแล้วมันจะไปโดน NPC หรือเปล่าอ่ะ
โดนอะไรอ่ะผึ้งอ่ะเหรอ
เดี๋ยวย้ายมาแค่รังเดียวพอ เนาะ ให้เขามาดมดอมดอกไม้ตรงนี้บ้างเอาละพี่ฝนใกล้มืดละเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันดีกว่า โอ้โหแสงเงามันสว่างแสบตา <laughs> แสบตาไปหมดเลย
มาแล้วกลับมาแล้วจ้า
เฮ้ยเขานอนแล้วว่ะ
อะไรนอนอ่ะ
อะไรอ่ะพระอาทิตย์ยังไม่ทันตกดินดีเลยนายไปนอนซะแล้วเหรอโอ้โห
มาแล้ว
ทำไมพวกนายนี่ไม่ค่อยขยันเลยนะ
กลับมาแล้ว นี่ได้ดอกอันนี้มา
ไหนอ่ะ
นี่สีชมพูเอาไปเลย
ชมพูไหน
นี่ไงอยู่นี่ไง
เราปลูกตรงไหนดีปลูกแถวนี้แล้วกันนะโอ้สวย
มีไข่ไก่ด้วย
นี่แล้วก็ปลูกมา ปลูกเป็นนี่ไปเลย
ได้ฟักทองมา ไป
โอ้พี่ฝน เยอะเลยเนี่ย
บอกแล้วว่าเยอะเราไปเก็บมาเยอะแยะ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกว่าต้องเอาไฟใส่ลงไปตรงนี้แล้วแหละ
ดอกไม้ หลายๆดอก
ถ้าไม่เอาไฟใส่นะเดี๋ยวมันจะมืดมากเลยนะตรงนี้นะ
เราชอบดอกไม้
เคลียร์หญ้าละเคลียร์ต้นหญ้าละ เอาละเดี๋ยวก็ย้ายผึ้งมาแล้ว ผึ้งก็เลือกเอาเลยนะผึ้งนะนี่พี่เอกเอาต้นไม้ไว้ตรงนั้นต้นหนึ่งเห็นไหม เพื่อเป็นการล่อให้ซอมบี้มันเข้ามาเกิดพี่ฝนเราต้องไปยืนอยู่ไกลๆทางนี้
ยืนทางไหน
เดี๋ยว เราจะปีนมายืนอยู่บนภูเขา นี่เราจะยืนอยู่ตรงนี้ตรงนี้เราปลอดภัย แล้วเราก็มองเห็นซอมบี้ด้วย
มาแล้ว
มีไหมเนี่ยมีตัวอะไรไหมเนี่ย ไม่มีเนาะไม่มีตัวอะไรขึ้นมาทำอะไรเรา เนี่ยถ้าเรามองจากตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีซอมบี้เกิดอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่มันจะเกิดอยู่แถวๆนั้นน่ะ ถ้ามันต้องห่างกี่บล็อกไม่รู้เพลงไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมันมีซอมบี้เกิดเราก็ลงไปฟันอะโชะอะโชะตรงนั้นได้ไง
นี่ไงซอมบี้ฟากนี้เพียบเลยเนี่ย
ภาคไหนอ่ะ
เนี่ย2ตัว3ตัวเนี่ย
มันมืดเกินไปอ่ะเนาะ ห่างกันกี่ล็อกก็ประมาณตรงนู้นเนาะ ประมาณเดียวกันกับทางนู้นแหละพี่ฝน นั่นไง มีแมงมุมเกิดแล้วแต่ซอมบี้ไม่เกิดอ่ะ โหซอมบี้เกิดยากมากเลยแถวเนี้ย ทำไมถึงกลายเป็นแมงมุมอ่ะ อยู่ไหนนี่
อยู่ข้างหลังนี่
โหพี่เอกอยากให้ซอมบี้เกิดจะได้ลงไปตกอยู่ตรงนั้นน่ะ ดูฝั่งนี้ดิ ทำไมซอมบี้ไม่ค่อยเกิดเนี่ย
Skeleton เกิดเต็มเลยนั่น
อ้าวแมงมุมหาย
ดูแล้วไม่มีคนไม่น่าสนใจก็เลยไปดีกว่า
เหรอ เรียกว่ามันน่าจะเกิดได้แล้วนะตอนเนี้ย เราจะได้ไปตีมัน ข้างล่าง ส่วนใหญ่แล้วมันไปเกิดตรงไหนอ่ะ
นี่ไงฝั่งนี้ไง
จะขุดไข่เต่ามาก็ไม่ได้ต้องทำซิลทัดเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ไหนอะ
เห็นบ่ล่ะข้างหน้านู่นนะ
เขามักจะเกิดตรงที่ที่มันเป็นหญ้าแล้วก็มีป่าใช่ไหมล่ะงั้นเราอาจจะต้องเอาต้นไม้ไปลงเยอะๆหน่อยเพื่อล่อให้ซอมบี้มาเกิดใช่ไหมล่ะ
นั่นไงเห็นไหม งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกให้โอ้ยนั่น creeper เห็นไหมเห็น creeper ไหม
ไหนอะ
creeper น่ะขึ้นมาแล้วเห็นป่ะ
เออเราไม่ได้ต้องการ creeper
creeper มาบึม
เราไม่ต้องการ creeper ไงเพราะ creeper ลงมาที creeper ก็ระเบิดทีอ่ะเราไม่อยากได้อ่ะ เราอยากได้ซอมบี้อ่ะ เดี๋ยว พี่เอกลองไปตรงนู้นดูก่อน creeper อ่ะพี่ฝน อันตรายต่อเรามากเลยนะ
ต้องไปจัดการ
เฮ้ย คนนี้เขาไม่นอนเหรอ คนนี้เขายืนมองเขาไม่ยอมนอนอ่ะ
นอนไม่ได้ป่ะ
ไม่รู้ดิเขาไม่นอนอ่ะ ทำไมนายไม่นอนอ่ะ
อ้าวซอมบี้มาเมื่อกี้แล้วหายไปแล้ว
เออมันหายได้ไงอ่ะ หายไปแล้วคือหล่นลงไปหรือเปล่า
หายไปเลยหายไปตรงต้นไม้
นี่หล่น <laughs> ได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว พี่ฝนอย่าหล่นลงไปนะ ได้แล้วหนึ่งตัวทุกคน โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เอาต้นไม้ไปปลูก
ต้องมีต้นไม้ต้องมีต้นไม้ต้องมีหญ้าใช่ไหมเราไปเคลียร์สว่างโล่งเกินไปเขาเลยไม่มาเกิดเปล่า
ก็น่าจะใช่นะเดี๋ยวพี่ฝนเอาต้นไม้ไปปลูก
มันต้องมืดๆอ่ะมันต้องมืดๆหน่อยพี่อยากเอาต้นไม้ไปปลูกแล้วแต่ว่าเราขาดของ เราไม่มีของพี่ฝน
ขาดอะไรอ่ะ
เราขาดไอ้เนี่ยโครงกระดูกอ่ะ
กระดูกเหรอ
เราขาดกระดูกอ่ะ
กระดูกพี่ฝนมีนี่ไง
มีเยอะไหมอ่ะ
มีอันนึง
โอ้อันนึงน่าจะไม่พอ
อ่ะเอาไป
เราต้องไปทำเป็น bone meal อ่ะ bone meal ก็คือเอากระดูก
เฮ้ย skeleton มา
จะไปบู๊กับมันเหรอ
ถอยก่อนพี่ฝนจะไปปลูกต้นไม้เฉยๆ
เนี่ยคือพอเราเอากระดูกมาบดเนี่ย skeleton ก็อยู่ใต้ต้นไม้เห็นปะ นี่ไงเห็นนะปลูกต้นไม้เข้าไปเนี่ยแล้วก็เอาเนี่ยมาใส่ หมดแล้วอ่ะไม่มี
เอาปลูกต้นไม้ไว้ให้รอบๆ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเยอะเกินไป <laughs> เดี๋ยวเราจะตุยซะก่อน
เอาปลูกไว้แล้ว
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปบู๊กับ skeleton ก่อนนะจะได้เอากระดูกมาใช้ สับเขาให้สับสับเขาให้ สับ สับสับ สับสับเรียบร้อยได้อะไรมา
ดูอีกตัว
ไม่ได้กระดูก พี่ฝนได้กระดูกไหม
นี่ไงกำลังบุ
ระวังโดนมันยิงโอ้โหเต็มหัวแล้ว มาแล้วได้กระดูกไหม
เรียบร้อยได้ดูกมาแล้วได้มาแล้ว
ได้ดูกได้ดูก
อ่ะเอาไป
เอากระดูก โยนให้เหมือนโยนให้โบ้เลย
เอา
เอาละเดี๋ยวพี่เอกก็จะเอากระดูกมาคราฟก่อนนะทุกคนแล้วก็เอากระดูกเนี่ยเอ้ยเอ้ย พี่เอกโดนอะไรอ่ะ โอ้ยซอมบี้ช่วยด้วย
ซอมบี้มาแล้วเห็นไหมพอมันลกๆก็จะมาแล้ว
ใช่พอมันเริ่มรกๆมันก็จะมาแล้ว ซอมบี้มันเลย
มาเร็วแล้วรอพวกนายอยู่ ตึบ
<laughs> นี่พอได้บนมิวเสร็จใช่ไหมพี่เอกก็จะแบบ
ล่วงไปแล้ว
ลงตรงนี้ก็จะมีหญ้า ใช่ไหมเอาทำไมพี่ฝนปักไว้เยอะจังเลยอ่ะ
เอาลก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  อ้าวก็ปักไว้ให้มันลกๆไง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่นี่นี่
อยากให้เป็นป่าทึบไงจะได้มา
นี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีหญ้าตรงนี้ก็มีหญ้า
เป็นป่าทึบอ่ะเดี๋ยวมากันทีเนี้ยบึมเลยอ่ะ
พอเราถอยกันมาดูดีกว่าว่ามันจะได้ผลไหม เฮ้ยพี่เอกได้ธนูใครมาด้วยไม่รู้พี่ฝน
ธนู skeleton เมื่อกี้ไง
น่าสนใจน่าสนใจงั้นเดี๋ยวเราไปยิงตรงนี้กันก่อนดีกว่า มีตัวฝั่งนี้อยู่ใช่ไหม drop ธนูได้เฉยเลยไหนอะซอมบี้ โซนนี้ไม่มีเลยพี่ฝน
ข้างหลังนู่นทางนี้มาตามมา ตามมาตามมาทางนี้
ดูดิ
นี่ทางนี้ทางนี้นี่นี่
เฮ้ยนั่นมัน
นี่ไงโอ้โอ้ Enderman โอ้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 ตัวอะไรอะตัวอะไร
Enderman Enderman เฮ้ย Enderman พี่ฝน
มีหมวกด้วย
Enderman Enderman ไปแล้วลงน้ำก่อนเร็ว
มีหมวกด้วยเมื่อกี้ตัวอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันมองไม่ทัน เฮ้ย มันเป็นซอมบี้ มันเป็นซอมบี้ที่ถือดาบอ่ะเดี๋ยวรอดมาเดี๋ยวพี่เอกจะยิงให้ เฮ้ยไปไหน นี่ยิงไม่โดน
โอ้
ระวังระวังยิงยิงยิงตัวแตกตัวแตก
โอ้
พี่ฝนไปไหนแล้ว
แตกไปแล้ว
ลงมาเร็วลงมาเร็ว มันตามเรามาไหมน่ะ พี่ฝน
ซอมบี้มาหลายตัวเลยทีนี้
คราวนี้เลยมาหลายตัวเลยเอาหลบหลบหลบพี่เอกยิงก่อน ชึก อ้าวหมด มีได้แค่นี้เหรอ หมดเฉยเลย เดี๋ยวโบช่วยกันบ้างโบต้องมาช่วยกันบ้างแล้วไปไหนแล้ววะ
แล้วซอมบี้ตรงนี้ไปไหนแล้วอ่ะ
ตรงไหนอะ
นี่ไงตัวนั้นมันมีดาบด้วยอ่ะ
เหรอจะเอาไหมอะ
นี่มาแล้วมันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้ว
ไม่มีอ่ะไม่มีแล้วอ่ะ อ้าวมันลงไปแล้ว
ตกน้ำ
โธ
โถ
มันไม่ค่อยมีสมองอะนะ
สมองมันตายไปแล้วทำไง
ทำไงอะ
เช้าพอดีเร็วเข้าเร็วเข้า
เราไปดูกันดีกว่าเราดักซอมบี้ได้กี่ตัววันนี้ ป้ามระวังโอ้
เอา skeleton มา
อุ้ย คราวนี้เลยมากันเต็มเลยอ่ะ
โอ้มาเพียบเลยทีนี้เยอะเลย ตีเหรอตีแล้วเหรอตีแล้วเหรอ
พี่ฝนระวัง
นี่ตีลงไปเลยนี่ลงไปเลย
เอาหล่นลงไปแล้วเดี๋ยว creeper เอาหมาโบ โธ นี่ทำไมโบต้องลงไปด้วย โบกัดดิกัด โบ
ได้กี่ตัวเนี่ย
ลงไปดูดีกว่า
โอ้ยเขาแอบใหญ่เลย
เขาแอบเหรอเอ้ยถือกระดูกด้วย พี่ฝนออกมา
ได้3ตัวพี่เอกเร็ว
มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวพี่เอกฟันไม่ได้ EXP นี่ โบลงไปทำไม
โบตกลงมาอีกแล้ว
โธ่โบทำอะไรเนี่ยโบ
เขาจะตุยไหมเนี่ยโบอ่ะต้องเลี้ยงเขาก่อนเปล่าให้อาหารเขาหน่อย
มานี่ โบลงไปทำไมอ่ะ
เอาชาวบ้านออกมาแล้ว
ไหนชาวบ้าน ชาวบ้านออกมาได้ไงอ่ะ
ประตูเปิด
ประตูเปิดได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมีลูกด้วย
เฮ้ย มีลูกเพิ่มอีกเหรอ
เออมีลูกอ๋อรู้แล้วว่าทำไมเมื่อกี้ถึงไม่นอนนอนไม่ได้เพราะลูกเขาออก
อ๋อเขามีลูกใช่ไหมเตียงไม่พอเหรอ
อ๋อ
อ๋อพี่เอกรู้แล้ว เขาเก็บแครอทแล้วเอามาให้กันเองไงพอให้กันแล้วแบบมีความรักไง มีความรักก็เลยมีลูกไง
มีลูกนี่เรียกแม่จ๋าแม่จ๋าใหญ่เลย
แล้วคนนี้เราจะทำไงกับเขาดี
ก็ต้องเอาเตียงให้เขาดิ
งั้นเราเอาเตียงเพิ่มดีกว่า เขาจะขึ้นไปนอนที่ของเราอะดีเขาไปไหนแล้วเนี่ย เขาเปิดประตูออกมาเองเหรอ
ก็น่าจะนะหรือพี่ฝนเปิดก็ไม่รู้
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก เราน่าจะเปิดตอนฟันหรือตอนตายอะไรนี่แหละ
เออพี่ฝนเปิดแล้วมั้ง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอาเตียงมาเพิ่มให้อีกอันนึงแล้วกัน
มาเลยมันเอาบล็อกไป
ใคร เอาบล็อกไป
อีตัวม่วงเนี่ย
ตัวม่วงไหน
นั่นไง ไปนู่นแล้ว
อยู่ไหน
มันเดินไปนู่นแล้วหายไปไหนแล้วนู่น
เราบล็อกไหนไปเนี่ย
บล็อกดินมาบล็อกดินไป
อ๋อบล็อกดินไม่เป็นไรหรอก
หนีไปเฉยมันเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เราไปจ้องหน้ามันเข้ามาดิพี่ฝน
จะตีมันเลยนี่
โหดตลอด นี่
อยู่ไหนนี่
ตีกันอยู่ตีกันอยู่
หายไปไหน
เฮ้ยโอ้โห พี่ฝนใจเย็นพี่ฝนใจเย็น
เรียบร้อย เก็บของ
ตุยกันหมดเลย ได้บล็อกคืนมา1บล็อก เฮ้ยกางเ
ไม่ได้เราต้องปกป้องบ้านเรา
กงหาย
กางเกง
เกงหาย เหลือแต่เสื้อ
มันมาไหมมันมาอีกแล้วมีเยอะล่ะ
หมวกก็หาย เยอะแถวเนี้ย เอาไงดีอ่ะปิดไว้ก่อน มาเยอะแท้ Enderman เนี่ย
เนี่ยมันเอาไปอีกแล้ว
เอาอะไรไปอ่ะ
เอาบล็อกไป
โอ้
โอ้ย
นี่จะมาขโมยบล็อกเราทำไมเนี่ย
เอาเป็นว่าวันนี้ภารกิจสร้างบ้านแล้วก็ดักซอมบี้ของเราสำเร็จแต่ตอนนี้เราต้องปกป้องบ้านเราก่อน
Enderman มันมาขโมยบล็อกเราอ่ะ
ใช่เราต้องปกป้องบ้านเรา
ไปไหนแล้วเนี่ย
มันไปไหนแล้วมันบุกบอลมันขึ้นบ้านเราไปแล้ว
เฮ้ย อย่าขโมยของฉันกลับมานี่
ไปไหนแล้ว
นี่มาขโมยของในบ้านกันเลยทีเดียวเชียว
ขโมยของในบ้านนี่ต้องปกป้องบ้านไงไปไหนละหายไปแล้ว
หาไม่เจอแล้วพี่ฝน
หายไปเลย
โอ้
ร้ายจริงร้ายกาจ
ดูดิ เซ็งเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยจัดการมันทีหลังแล้วกันนะเดี๋ยวคราวหน้าพี่เอกเนี่ยจะไปเปิดไอ้นี่เพิ่มเติมด้วยพี่ฝน
ร้ายกาจ ร้ายกาจมาก
เนี่ยเดี๋ยวคราวหน้าพี่เอกก็จะทำบ้านเพิ่มเติมให้เขานะเพราะว่ารู้สึกเขาจะ ออกมากันเยอะแยะเลยอ่ะเราทำไงกันดีอ่ะ
เอาฝนตกอีก
ฝนตกเหรอ
เฮ้ย
โอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะทุกคน วันนี้พี่เอกพี่ฝนก็ต้องไปก่อนแล้วนะทำสวนก็ยังไม่เสร็จนะสร้างบ้านก็ยังไม่เสร็จ NPC ก็ถูก หนีออกมาแถมมี Enderman เข้ามาจัดการพวกเราอีกโอ้ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะทุกคนบุยบุย
บุยบุย
เออ